สวัสดีครับผม มาพบกันในคลิปแนวทางฮานอยปกตินะครับประจำวันพุธที่ 15 มีนาคมนะครับ ก็เมื่อวานฮานอยปกติออกเรียงนะครับ 87911 ครับ ยังจะเบิ้ลอีกนะครับโหเบิ้ลบ่อยมากครับ 1188 เนี่ย 1188 เนี่ยมาบ่อยกันจริงๆครับ ใครชอบเล่นเบิ้ลก็ลองตามเบิ้ลต่อเนาะเมื่อวานออกไปออกเรียง 1 เบิ้ล1 1 1 น่าจะยังอยู่ครับผมว่านะแต่ผมชอบ 9 <laughs> ผมชอบ 9 ครับวิ่งบนรุ่นล่าง 9 ครับนะวิ่งบนรุ่นล่าง 9 ครับ ก็อย่างที่บอกไปครับเลขที่ผมวางถ้าท่านถูกใจ ตามครับถ้าไม่ชอบผ่านครับถ้ามีโฆษณาครับรบกวนดูให้ผมด้วยครับ 19 49 19 49 89ครับ19 49 89 12 16 17ครับ12 16 17มัดหนึ่งเข้าไปครับมัดหนึ่งเข้าไป ก็ระวังกระดกหน่อยแล้วกันนะครับ69 89 86เอ้ย86 69นะ86 89 69 <laughs> 86 89ก็ได้แนวนี้ครับอยากแตก3ตัวอัน1ไปมัดครับเล่น3กลับ6กลับครับ